อ่านคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ชุดที่สิบเจ็ด คำที่ห้าร้อยหกสิบสามถึงหกร้อย ลิเก ลออิลิ กอเอเก ลิเก ลิง ลออิงอลิง ลิง ลื่น ลออือนอลืนไม้เอกลื่น ลื่น ลืม ลออือมอลืม ลืม ลุก ลออุกอลุก ลุก ลุง ลออุงอลุง ลุง ลูก ลออูกอลูก ลูก เล็ก ลอเอะกอเล็ก เล็ก เลข ลอเอขอเลข เลข เล่น ลอเอนอเลนไม้เอกเล่น เล่น เล็บ ลอเอะบอเล็บ เล็บ เล่ม ลอเอมอเล็มไม้เอกเล่ม เล่ม เลย ลอเอยอเลย เลย เละ ลอเอะเละ เละ เล่า ลอเอาเลาไม้เอกเล่า เล่า เหลา ลอเอาเลาไม้โทเล้า เล้า เลี้ยง ลอเอียงอเลียงไม้โทเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยว ลอเอียวอเลียวไม้โทเลี้ยว เลี้ยว เลือด ลอเอือดอเลือด เลือด เลื่อย ลอเอือยอเลือยไม้เอกเลื่อย เลื่อย แล ลอแอแล แล แล้ง ลอแองอแลงไม้โทแล้ง แล้ง แล้ว ลอแอวอแลวไม้โทแล้ว แล้ว และ ลอแอะและ และ ไล่ ลอไอไลไม้เอกไล่ ไล่ วัด วออะดอวัด วัด วัน วออะนอวัน วัน วัว วออัววัว วัว ว่า บออาวาไม้เอกว่า ว่า วาง วออางอวาง วาง ว่าง วออางอวางไม้เอกว่าง ว่าง วาด บออาดอวาด วาด ว่าน วออานอวานไม้เอกว่าน ว่าน วิ่ง วออิงอวิงไม้เอกวิ่ง วิ่ง วิชา วออิวิ ชออาชา วิชา วิตามิน วออิวิ ตออาตา มออินอมิน วิตามิน